This time we will study about conversation or dialogue. Conversation or dialogue will how you speak English better. Also sorry, thank you very much. นะครับ conversation หรือ dialogue เนี่ยนะครับนะมันจะส่งเสริมทักษะการพูดนะครับทีนี้เนี่ยอย่างแรกเลยเนี่ยคุณอุเนี่ยนะครับครูปออยากจะให้คุณอุเนี่ยแยกภาษาอังกฤษออกจากภาษาไทยนะครับเพราะว่าภาษาอังกฤษกับภาษาไทยมันคนละภาษากันนะครับนะ นี่คือสาเหตุที่ครูปอบอกว่าถ้าเกิดคุณอุเนี่ยอยากจะมีความประสงค์ที่จะพัฒนาภาษาอังกฤษนะครับก็ยุติภาษาไทยจบกันสักทีนะครับเริ่มตั้งแต่เพลงฟังเป็นภาษาอังกฤษแน่นอนเลยมันฟังข่าวฟังเพลงดูหนังภาษาอังกฤษครั้งแรกเนี่ยมันไม่มีใครฟังออกแต่ฟังฟังไปมันจะเข้าหัวนะครับถามว่าทำไมปัจจุบันเนี่ยครูปอเนี่ยไม่ได้ไปอยู่ในประเทศอเมริกาและอังกฤษแต่ครูปอฟังค่ะแต่ครูปอฟังฝรั่งพูดได้เพราะว่าครูปอเนี่ยนะครับนะอ่านหนังสือพิมพ์ก็อ่านเป็นภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็เวลาฟังข่าวก็ฟังเป็นภาษาอังกฤษดูหนังก็ดูเป็นภาษาอังกฤษมันก็เข้าหัวเองนะครับไอ้บทสนทนาเนี่ยมันจะช่วยให้คุณอุเนี่ยเข้าใจว่าเวลาฝรั่งเขาพูดกันในชีวิตประจำวันเนี่ยนะเขาใช้ภาษาอย่างไรเขาใช้สำนวนอย่างไรเขาใช้แบบแผนการพูดที่ถูกต้องอย่างไรนะครับเราจะได้ไม่คิดเองเออเองนะครับนะถ้าเกิดเราคิดเองเออเองปุ๊บมันจะกลายเป็นไทยลิชก็คือภาษาอังกฤษแบบไทยๆที่ คนไทยด้วยกันฟังแล้วเข้าใจแต่ฝรั่งฟังงงเปิดไปดูคำศัพท์ครับ เปิดไปดูคำศัพท์ อันแรกคุณอุอ่านสะกดแปลเองนะครับ Hello สวัสดี
Hello สวัสดี
สะกดเลยครับ
Hello Hello สวัสดี
อีกรอบหนึ่งครับ
H E O O
No no
Hello Hello สวัสดี
อีกครับ
Hello Hello สวัสดี
ข้อที่2เนี่ยนะครับถ้าเกิดอ่านแบบมืออาชีพจะอ่านว่า disease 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 แต่ถ้าเกิดแต่ว่าถ้าเกิดเราอ่านว่า
Disease
this is ฝรั่งก็เข้าใจ
Disease
อ่านว่า disease disease หรือ disease ฝรั่งก็เข้าใจนะครับแต่ทีนี้เวลาฝรั่งพูดจริงๆฝรั่งมักจะควบไปเลยเป็น disease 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 นี่คือสาเหตุที่เราฟังเขาไม่รู้เรื่องนะครับนะโอเคคุณอูอ่านครับ disease นี้คือ
Disease
สะกดด้วยครับสะกดด้วยมันจะได้จำ
T H I
H H
S H I S I S This is นี่คือ
อีกครับ
T H I S I S This is นี่คือ
อีกครับ
T H I S I S This is นี่คือ
ต่อไปอันที่สามครับบ๊อบบี้ ชื่อคน
B O B B Y Bobby
ดีมากครับ
B O B B Y Bobby
ครับผม
B O B B Y Bobby
สี่ครับ where ที่ไหน
W H E R E Where ที่ไหน
อีกครับ
W H E R E Where ที่ไหน
อีกครับ
W H E R E Where ที่ไหน
ห้าเนี่ยนะครับนะภาษาอังกฤษก็เหมือนกับภาษาไทยอย่างหนึ่งก็คือแบบว่าสำเนียงของแต่ละภูมิภาคมันจะไม่เหมือนกันนะครับนะข้อที่5เนี่ยอ่านว่า your ก็ได้หรืออ่านว่า your ก็ได้ถ้าเกิดคุณอู๋เคยฟังเพลง My Heart Will Go On ของ Titanic ไหมครับ นะครับซิลินดิออนเนี่ยไม่ได้ออกเสียงว่า your แต่ออกเสียงว่า you're here there's nothing to fear ออกเสียงว่า your นะครับอ่านว่า
U
your หรือ your ก็ได้แต่อ่านว่า your จะดีกว่านะครับนะครับ your ของคุณ
U Y O U R your ของคุณ
your ของคุณ
Your
สะกดด้วยครับ
Y O U R your ของคุณ
your ของคุณ
Y O U R your ของคุณ
ต่อไปครับ6ครับมัมมี่แม่
M U M M Y mommy แม่
อีกครับมัมมี่แม่
M U M M Y mommy แม่
มัมมี่แม่
M U M M Y mommy แม่
ต่อไปครับ7 she เธอผู้หญิงคนเดียว
S H E
S H S H S H E
she S H E S H E she เขาผู้หญิง
ได้ครับ
I N
ขออีกรอบหนึ่งครับ she
S H E she เขาผู้หญิง
อีกครับ
S H E she เขาผู้หญิง
8 in ในครับ
I N in ใน
อีกครับ
I N in ใน
อีกครับ
I N in ใน
9 kitchen ห้องครัว
Kitchen K I T C H E N kitchen ห้องครัว
อีกครับ kitchen ห้องครัว
K I T C H E N kitchen ห้องครัว
kitchen ห้องครัว
K I T C H E N kitchen ห้องครัว
10 father พ่อ
Father F A T H E R father พ่อ
Father พ่อ
F A T H E R father พ่อ
Father พ่อ
F A T H E R father พ่อ
11 he เขาผู้ชาย
H E he เขาผู้ชาย
H E he เขาผู้ชาย
S E he เขาผู้ชาย
เอกครับ he เขาผู้ชาย
H E he เขาผู้ชาย
He เขาผู้ชาย
H E he เขาผู้ชาย
12เนี่ยนะครับมันจะมีการอ่านแบบอังกฤษกับอเมริกา ถ้าเกิดอ่านแบบอเมริกาอ่านว่า bathroom ออกเสียง air ออกเสียง air bathroom ซึ่งโทอีกใช้แบบอเมริกาครับผม
เบ
แต่ถ้าเกิดคุณโอจะไปสอบ IELTS นะครับนะซึ่งเป็นของ IELTS เนี่ยสำหรับคนที่จะไปเป็นภาษาอังกฤษแบบอังกฤษสำหรับคนที่จะไปเรียนในประเทศอังกฤษหรือไอร์แลนด์นะครับอ่านว่า bathroom ออกเสียง R ออกเสียง R ไม่เหมือนกันนะครับอีกรอบหนึ่งอ่านแบบอเมริกา bathroom ถ้าเกิดจะไปอังกฤษ bathroom ออกเสียง R ถ้าเกิดอเมริกา air ถ้าเกิดแบบอังกฤษ R นะครับคุณอุอ่านภาษาคุณอุมีเป้าจะไปสอบโทอีกถ้าอ่านว่า bathroom
Bathroom
นะครับbathroom ห้องน้ำ
Bathroom ห้องน้ำ
สะกดครับ
B A T H R O O M bathroom ห้องน้ำ
อีกครับ bathroom ห้องน้ำ
B A T H R O O M bathroom ห้องนำ
อีกค้รับ
B A T H R O O M bathroom ห้องน้ำ
13โอเคตกลง
โอเค O K ตกลง
อีกครับ
O K ตกลง
อีกครับ
O K ตกลง
14 tell บอก
T E L L tell บอก
Tell บอก
T E L L tell บอก
Tell บอก
T E L L tell บอก
15 อ่านได้สองแบบ ถ้าเกิดเน้นเสียงนะครับ อ่านว่า them them เน้นเสียงอ่านว่า them
M
เน้นเสียงอ่านว่า them แต่ถ้าเกิดไม่เน้นเสียงอ่านว่า them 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 อันนี้คือไม่เน้นเสียง แต่อ่านว่าเน้นเสียงคือ them นะครับ โอเคครับ them พวกเขา
T H E M them พวกเขา
Them พวกเขา
T H E M them พวกเขา
Them พวกเขา
T H E M them พวกเขา
16ครับ about เกี่ยวกับ
A B O U T about เกี่ยวกับ
About เกี่ยวกับ
A B O U T about เกี่ยวกับ
About เกี่ยวกับ
A B O U T about เกี่ยวกับ
17 call โทรหา
C A L L call โทรหา
Call โทรหา
C A L L call โทรหา
Call โทรหา
C A L L call โทรหา
18 ครับ sure นะขวามือนะครับ 18 sure แน่นอน
Sure S S O
S U
S U S U R E S U R E sure แน่นอน
Sure แน่นอน
S U R E sure แน่นอน
Sure แน่นอน
S U R E sure แน่นอน
19 bye ลาก่อน
B Y E ลาก่อน
นออ่ะไม่อ่านอังกฤษอีกละ
ไว้ B Y E bye ลาก่อน
อีกครับ
B B Y E bye ลาก่อน
อีกครับ
B Y E bye ลาก่อน
20 aunt ป้า
A U N T aunt ป้า
aunt ป้า
A U N T aunt ป้า
aunt ป้า
A U N T aunt ป้า
โอเคครับ ทีนี้เปิดไปดูหน้าแรกนะครับนะ โอเค เป็นบทสนทนาระหว่างบ๊อบบี้กับ aunt นะครับบ๊อบบี้สีฟ้า aunt ป้าสีชมพูนะครับนะ อ่านและแปลตามครูปอเอาบ๊อบบี้ก่อน Hello
Hello,
this is Bobby
this is Bobby.
หวัดดีครับ พูดตามครูเลยครับหวัดดีครับ
หวัดดีครับ
บ๊อบบี้เรียนสายครับ
บ๊อบบี้เรียนสายครับ
ต่อไป aunt ป้านะครับ Hello Bobby
Hello Bobby.
หวัดดีจ้าบ๊อบบี้
หวัดดีจ้ะบ๊อบบี้
Where is your mommy?
Where is your mommy?
แม่ของหนูอยู่ไหนจ๊ะ
แม่ของหนูอยู่ไหนจ๊ะ
บ๊อบบี้นะครับ ทันไหมครับคุณอู
ทันค่ะ
She's in the kitchen.
She in the kitchen.
แม่อยู่ในครัวฮะ
แม่อยู่ในครัวฮะ
Aunt ป้านะครับ Where is your father?
Where is your father?
พ่อของหนูอยู่ไหนจ๊ะ
พ่อของหนูอยู่ไหนจ๊ะ
พ่อบ๊อบบี้นะครับ He's in the bathroom.
He is in the bathroom.
พ่ออยู่ในห้องน้ำฮะ
พ่ออยู่ในห้องน้ำฮะ
โอเคครับ ต่อไป โอเคบ๊อบบี้
โอเคบ๊อบบี้
เอาล่ะบ๊อบบี้
เอาล่ะบ๊อบบี้
Tell them about the call.
Tell them about the call.
บอกพ่อแม่ด้วยนะว่าป้าโทรมา
บอกพ่อแม่ด้วยนะว่าป้าโทรมา
Sure.
Sure.
แน่นอนฮะ
แน่นอนฮะ
Bye Bobby.
Bye Bobby.
ลาก่อนจ้าบ๊อบบี้
ลาก่อนจ้ะบ๊อบบี้
Bye Aunt.
Bye Aunt.
ลาก่อนฮะป้า
ลาก่อนฮะป้า
ทีนี้อ่านแบบภาษาอังกฤษนะครับ Hello, this is Bobby.
Hello, Is Bobby.
Hello Bobby.
Hello, Bobby.
Where is your mommy?
Where is your mommy?
She's in the kitchen.
She is in the kitchen.
Where is your father?
Where is your father?
He's in the bathroom.
He is in the bathroom.
Okay, Bobby.
Okay, Bobby.
Tell them about the call.
Tell them about the call.
Sure.
Sure.
Bye, Bobby.
Bye, Bobby.
Bye, Aunt.
Bye, Aunt.
ขออนุญาตครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับ เดี๋ยวขออนุญาตโทรกลับนะครับเดี๋ยวให้เจ้าของสถาบันโทรหานะครับเบอร์นี้ใช่ไหมครับ ครับผมครับโอเคครับน้องที่จะมาเรียนชื่อเล่นชื่ออะไรครับ ระดับชั้นอะไรครับ อ่ะโรงเรียนอะไรครับอ๋ออ๋อยังไม่ได้เข้าโรงเรียนใช่ไหมครับน้องคิง น้องคิง4 ขวบเนอร์เซอรี่นะครับ ครับผมครับครับสวัสดีครับเดี๋ยวให้เจ้าของสถาบันโทรหานะครับ ช่วงนี้พระเจ้าอวยพร ลูกค้าหลั่งไหลมาเทมา <laughs> คุณโอ้อ่ะไม่เชื่อครูปอไม่ยอมสวดอธิษฐาน
ก็อยากไปสวดค่ะหนูก็วันนั้นหนูก็ขออธิษฐานด้วยนะที่ครูปอให้ไปโบสถ์อ่ะ หนูก็ไปนั่งอยู่ตั้งนานนะ
อืม
ใช
หรอ
่
เออทีนี้นะครับเราไปหาเนี่ยเราไปหาพระเจ้านะครับ เชื่อครูปออธิษฐานใน ก็ จริงๆแล้วเราไม่จำเป็นต้องมีปฏิสัมพันธ์กับใครได้นะเพราะว่ามันอะโบสถ์เนี่ยมันก็เหมือนกับองค์กรองค์กรหนึ่งที่อ่าไม่ที่รวมคนที่ไม่ดีพร้อมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับคิง สี่ สี่ขวบ เดี๋ยวครูปอบันทึกข้อมูลนิดนึง
ได้ค่ะ
เนอร์เซอรี่ แฟนว่าอะไรไหมถ้าเกิดจะแบบว่าเปลี่ยนมานับถือ
อืมเขาก็คงไม่ได้ว่าอะไรมั้งคะแต่ว่าถ้าทางครอบครัวแฟนอ่ะจะไปทาง
อืมแต่จริงๆจริงๆมันก็ไม่เกี่ยวเนาะมันก็ของใครขอ่งมันนะครับนะเดี๋ยวถ้าเกิดยังไงเดี๋ยวคือ
จีน ใช
ครูปออยากให้คุณอูอ่ะมีประจักษ์พยานเป็นของตัวเองก่อนอธิษฐานอะไรก็ได้นะครับที่คุณอูมีความปรารถนาทีนี้มันจะต้องประกอบไปด้วยจริงๆอ่ะมันจะมีสี่ข้อที่ทำให้เราเนี่ย ได้พรทางฝ่ายโลกแล้วก็ฝ่ายวิญญาณนะครับก็คือหนึ่งเนี่ยสวดอ้อนวอนนะครับจำได้ใช่ไหมครับว่า elder สอนอะไรไปบ้าง สวดยังไงลืมไปยังเอ่ย
Elder ยังไม่สอน
อุ้ยทำไม elder ไม่สอนน่ะ
Elder พาชมพระวิหาร
อืมเดี๋ยวครูปอคุณอุคุณอุโอ้โห
แล้ว ช่วงเวลานั้นไปแป๊บเดียวค่ะแล้ว Elder ก็พาถ่ายรูป
อืมคุณอุจะว่าอะไรไหมถ้าเกิดครูปอเนี่ยจะให้เบอร์ของคุณอุกับ elder เราให้ elder โทรติดต่อ
ไม่ว่าค่ะแต่ว่าจะไม่มีเวลามากกว่า
เดี๋ยวลองดูนะครับ หนึ่งหนึ่งทีนี้เนี่ย ไปเขาเรียกว่าอะไรอ่ะจริงๆอ่ะวันอาทิตย์ไม่ว่างเลยเหรอ
จริงๆก็ว่างไม่เป็นเวลาครูปอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปโบสถ์บ้าง สวดอ้อนวอนอ่านพระคัมภีร์นะครับทีนี้เดี๋ยวให้เดี๋ยวยังไงดีล่ะ เฮ้ย เดี๋ยวครูปอต้องคุยคือโบสถ์เนี่ยมันยังมีการขัดแย้งกันอยู่
อ๋อ
มันเป็นสถานที่ของคนไม่ดีพร้อม
ค่ะ
นะครับเหมือนคนป่วยที่มารวมกันมันก็มีการนินทาว่าร้ายกันบ้างอะไรกันบ้างนะครับนะทีนี้เวลาครูปอไปเนี่ยครูปอก็ไม่ได้สนใจหรอกครูปอถือว่าไปหาพระเจ้าใช่ไหมครับครูปอเนี่ยก็อยู่ประมาณ1ชั่วโมงหรืออาจจะ2ชั่วโมง นะครับหลังจากนั้นครูปอก็กลับบ้านนะครับใครเขาจะทะเลาะกันนินทากันก็ผมก็ไม่สนใจเพราะผมไปรับพรนะครับนะทีนี้ก็สวดอ้อนวอนเนี่ยให้คุณอูสวดอย่างนี้นะครับเช่น
ค่ะ
พูดไปตรงๆเลยพระบิดาบนสวรรค์
ค่ะ
ลูก พระบิดาบนสวรรค์นะครับกอดอกอย่างนี้พระบิดาบนสวรรค์ลูกอยากจะขอลูกค้าอะไรก็ว่าไปนะครับพูดตามใจที่เราต้องการแล้วก็ลงท้ายในพระนามของพระเยซูคริสต์เอเมน
ค่ะ
แล้วเสร็จแล้วเนี่ยเมื่อได้ปุ๊บนะครับก็จดไว้เลยประจักษ์พยานข้อนี้พระเจ้าให้พรละนะครับอย่าลืมที่สำคัญอยากได้พรอีกขอบพระทัยพระผู้เป็นเจ้าพระบิดาบนสวรรค์ลูกขอขอบพระทัยในพรข้อนี้ลูกขอเพิ่มเติมแล้วก็ลงท้ายด้วยพระนามของพระเยซูคริสต์เอเมน
เอา
นะครับจดอีกได้พรอีกนะครับแบบครูปอเนี่ยนะครับนะที่สำคัญก็คือสวดขออภัยทีนี้เดี๋ยว สะดวกเรียนออนไลน์ไหม อาจจะให้ elder สอนออนไลน์
สอนอะไรเหรอคะ
สอนพระคัมภีร์ออนไลน์
อ๋อยังไม่น่าจะยังไม่สะดวกเท่าไหร่ครูปอเดี๋ยวรอให้
อืม
มันช่วงนี้มันปลายปีด้วยแหละครูปอมันเร่งทำผลงาน
อืม
ก็เลยแบบเดี๋ยวขอโฟกัสกับงานแบบก่อน
อื
<laughs> เดี๋ยวจะไม่มีเงินมาเรียนภาษาอังกฤษค่ะ
ม <laughs>
ขอ make money ก่อนค่ะ
ได้แต่ว่าเอาอย่างนั้นกันอย่างนั้นก็ให้ elder โทรหาแล้ววางแผนกับ
ได้ได้เดี๋ยวค่อยแบบว่าทีละ
elder
step by step
คือเดี๋ยวครูปอจะ จะเข้าหาอธิการเลยแหละ นะครับอธิการที่ครูปอสนิทด้วยบอกว่าให้ส่ง elder มืออาชีพมาครับผมเพราะว่าแล้วก็ส่งเอลเดลจริงๆ elder ส่ง elder ที่เป็นคนไทยคนนั้นนะ elder อสนิทกับครูปอ
เออ
คนนั้นน่ะนิสัยดีนะ
ค่ะ
ครับผมโอเคครับอ่านพร้อมกันก่อนครับ
ได้ แล้ว
Hello,
Hello,
this is Bobby.
this is Bobby.
Hello, Bobby.
Hello, Bobby.
Where is your mommy?
Where is your mommy?
She's in the kitchen.
She is in the kitchen.
Where is your father?
Where is your father?
He's in the bathroom.
He is in the bathroom.
Okay, Bobby.
Okay, Bobby.
Tell them about the car.
Tell them about the car.
Sure.
Sure.
Bye, Bobby.
Bye, Bobby.
Bye, Aunt.
Bye, Aunt.
Hello.
Hello.
This is Bobby.
This is Bobby.
Hello, Bobby.
Hello, Bobby.
Where is your mommy?
Where is your mommy?
She's in the kitchen.
She is in the kitchen.
Where is your father?
Where is your father?
He's in the bathroom.
He is in the bathroom.
Hello, okay, Bobby.
Okay, Bobby.
Tell them about the call.
Tell them about the call.
Sure.
Sure.
Bye, Bobby.
Bye, Bobby.
Bye, Aunt.
Bye, Aunt.
Hello. This is Bobby.
Hello. This is Bobby.
Hello, Bobby.
Hello, Bobby.
Where is your mommy?
Where is your mommy?
She's in the kitchen.
She is in the kitchen.
Where is your father?
Where is your father?
He's in the bathroom.
He is in the bedroom.
Okay, Bobby.
Okay, Bobby.
Tell them about the car.
Tell them about the call.
Sure.
Sure.
Bye, Bobby.
Bye, Bobby.
Bye, Aunt.
Bye, Aunt.
โอเคครับทีนี้เดี๋ยวขออนุญาตจบบทเรียนไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวครูปอจะส่งคลิปให้กับคุณอุ๊
ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ